สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HAPPY LIN Channel ค่ะ ช่วงนี้นะคะหลินก็ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างหนักนะหลินก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ออกไปทำงานข้างนอกด้วยนะคะและช่วงนี้หลินก็จะบอกว่าหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยหลินค่อนข้างติดเกมหนักมากเนื่องจากว่าอยู่แต่บ้านเล่นแต่เกมนะคะหลินก็เลยมาเล่าประสบการณ์เกมที่หลินจะเล่น หลินก็เลยมาเล่าประสบการณ์เกมที่หลินเวลอยู่ตอนนี้นะ เก็บเวลอยู่ตอนนี้ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าเกมที่หลินเล่นเนี่ยก็เป็นเกมที่หลินค่อนข้างติดเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะ แล้วเขาก็เอากลับเข้ามารีใหม่ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่แบบว่าเซิร์ฟแท้นะ แต่ว่าเหมือนทางทีมงานเก่าเนี่ยรวมตัวกันมาทำแบบเกมนี้ขึ้นมา เกมนี้ก็เป็นเกมออกแนวแบบว่าเก็บเวลแต่ละดันนะคะ หลายๆคนน่าจะเคยเล่นเกมนี้นะ และอย่างเกม สิบสอง หางเนี่ยเป็นเกมคนไทยที่เขาทำขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้นะคะหลินก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยเข้ามาชมสังคมเกม สิบสอง หางของปัจจุบันนี้นะว่าผ่านไป สิบ ปีแล้วเป็นยังไงบ้าง แล้วก็พาไปเปิดถุงสุ่มเพชรนะคะถุงสุ่มสัตว์เลี้ยงแล้วกันว่าหลินจะได้สัตว์เลี้ยงหรือเปล่านะ วันนี้หลินก็จะมาอุดหนุนเขานะคะแบบอุตส่าห์แบบเปิดเซิร์ฟมาใหม่นะหลินก็อยากย้อนวันวานกลับมาเล่นนะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเกม สิบสอง หางออนไลน์นะคะเกมเมื่อ สิบ ปีของหลินนะ ไปค่ะ มาดูกันว่าหลินจะ test สังคมในเกมนี้ให้ดูด้วยว่าพอเวลาเราส่งสติกเกอร์อะไรเนี่ยเขาก็จะส่งกลับมาด้วยเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูกัน มาถึงแล้ว ตอนนี้เขากำลังลงบองไปลงบนลงบอสก่อน นี่มาซื้อของก่อน ดูเงินดูเงิน มี ห้าพัน จียู นะคะสิ่งที่ซื้อก็คือ เพชรลัฟเฟิลสัตว์เลี้ยงนะ ก็ค่อยๆกดไปดีกว่าไหม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ สิบก็สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท โอ้หรือจะกดแล้วนะคะ หรือจะกดแล้วนะคะ จะกดแล้วนะ ไปเว้ย เงินปิวหายไปมาดูกันว่าเดี๋ยวไปลุ้นกันในแคมป์กิลแล้วกัน นี่เอาตัวกระต่ายมากดนะคะ คิดว่ากระต่ายน่าจะมีค่า lucky เยอะสุดในสามตัวละครของหลินนะฮะ อ่ะทุกคนใครที่ไม่เคยเล่นเกม สิบสอง หางนะ ดูไม่เป็นดูอะไรยังไงนะคะ ขึ้นมาถ้าเป็นตัวสัตว์เลี้ยงนะ นั่นแหละคือหลินได้หลินดวงดีค่ะ นะ อันนี้เอาขึ้นไปก่อนจะได้ไม่งง เทพเจ้ามีจริงนะ ขอตรงหน้าน้ำเลยตรงนี้เลย ไว้ไม่ได้สักตัวหนึ่งก็ยังดีห้าร้อยเสียไปแพงมากเลย จะเปิดแล้วนะคะ มา ทีละห้าสิบบาทเลยนะ รู้เปล่าทุกคน ข้าวจานหนึ่งของหลินเลยอ่ะ <laughs> สามสองหนึ่งโป๊ะ อือหือ เหรียญรูปดาว อันนี้ใช้กับการยัดของค่ะ ทำให้เทพ แต่ว่าอันนี้มันขั้นหนึ่งเองอ่ะ หลินไม่ใช้อ่ะ เอาต่อมาเร็วมา อึ๊บ อุยาชุบ แป๊บนึง ขอทำใจก่อน กดอันที่สอง โป๊ะ เฮ้ย อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงแต่ว่ามันเป็นตัวโคโค่ มันไม่มี มันไม่ได้ให้ค่าอะไรอ่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ปึ๊บ มาต่อค่ะ ทีละห้าสิบ หนึ่งสอง ซ้ำ โอ้โห ลินได้แต่พวกอะไรเนี่ย มะพร้าว มะเขือม่วงเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้วลิน สามสองหนึ่ง ขอให้มันมีค่าสักตัวหนึ่ง อือ เฮ้ย หมูโป้ ได้อยู่ very good เฮ้ย หมูโป้ของดีของดี แป๊บนึงนะ หมูโป้กี่ น่าจะอยู่ที่ สามพัน จิวป่ะ เดี๋ยวไปดูแป๊บว่าราคาเท่าไหร่คุ้มเปล่า เดี๋ยวมาดูสรุปอีกที อ่ะเหลืออีกสี่ เฮ้ยเฮ้ย มุมนี้เลย มุมนี้ หนึ่งสอง โป๊ะ อื้อหือ อีกแล้ว ไม่เอาหมูโป้ตัวเดียวได้ปะ ไม่คุ้มเลยอ่ะ <laughs> หนึ่งสอง อือ โห ได้หมูโป้ตัวเล็กอ่ะ อันนี้มันไม่ได้เพิ่มค่าอินค่า แอคแท็ก อะไรเลยนะคะ ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ยังไม่ได้ค่ะ ยังไม่ได้ ต้องกดอีก อือ โห หินชุบ ตาย หลินตาย สุดท้าย สุดท้าย โป๊ะ โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ได้ รูปดาวการตีของหลอมมาสองนะคะ แล้วก็ อื้อหือ โกรธโกรธหรือว่าจะจะดีใจดีวะเนี่ย <laughs> แล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงมาสามค่ะ คือมะพร้าว แล้วก็มะเขือม่วง แล้วก็สุดท้ายคือหมูโป้ แล้วก็ได้สัตว์ขี่ สัตว์ขี่อันเนี้ยคือแพงนะ เอาตรง หรือไปดูที่ตลาดแบบว่าสัตว์ขี่หมูโป้เท่าไหร่ ขออนุญาตไปดูก่อนนะ หมูโป้สามารถซื้อตามร้านค้าได้นะคะ ก็หมูโป้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา โอ้ แพงนะ สามพันห้าร้อย จิว หลินเปิดไป ห้าร้อย ก็แพงอยู่นะ แล้วก็เหลืออีกพันห้า พันห้าก็จะเป็นเศษพวกนี้ ก็ถือว่าได้นะ กลางๆนะทุกคน เอาจริง มา อ่า สรุปโดยรวมแล้วนะคะ ของที่หลินได้ถือว่า ถ้าหลินพอตั้งแต่หกอัน หลินว่าหลินคุ้มนะ เอาตรง เออ ถ้าหลินพอตั้งแต่หกอันอ่ะ อันนั้นน่ะหลินคุ้ม แต่ว่าหลินไปเปิดอีกสี่อีกสี่ ที่หลังก็คือหลินเกลือนะคะ ก็ถือว่ากลางๆนะ อะไรเนี่ย เนี่ย เนี่ยแหละสังคมนะ สังคมของ อ่า เกมนะ ก็ทักทายกันอย่างเงี้ยแหละ มาทำอะไรครับ สุ่มเกลือ เกลือจัด <laughs> นะคะก็เนี่ยแหละ ประมาณนี้นะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะคะ แค่นี้แหละ ไปแล้ว บ๊ายบาย เกลือจัด เออ เครียด